นี่ครับจิ้มจิ้มแจ่วข้าวคั่วพริกแล้วก็เนื้อน้ำย้อน ซุ่มๆพอกลางวัน จิ้มจิ้ม ลงถ้วยลงถ้วยแกง อืมแกง เนื้อนุ่ม อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับ หนึ่ง บี พี Channel นะฮะวันนี้เราจะทำ
เก็บแล้ว
เมนูอะไรพี่พัฒน์ พี่พัฒน์นี่
เก็บไปหอดหมองรถ
วันนี้จะทำจิ้มจุ่มเนื้อนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แบบบ้านๆผักแล้วก็เอาที่ในตู้มี
เก็บไว้
อันนี้จะเป็นพวก ใบมะกรูดตะไคร้ถ้ามีผักธรรมดานะที่มีในตู้ที่บ้านนะเราไม่ต้องไปซื้ออะไรมากไม่ต้องลงทุน
ลา
แล้วก็จะมี เนื้อที่เราเตรียมไว้
บวชนะ
หมักไว้เงี้ย
คนเดียวกันนี่ล่ะ
นี่แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก
ขาวผู้งามเด้อ
แล้วก็ตั้งกระทะไฟฟ้า อันนี้เราตั้งกระทะไปแล้ว เติมน้ำไปนิดนึงนะ ต่อไปเราจะเริ่มปรุง ปรุงน้ำนะครับ อ่า ใส่อะไรก่อน พัด
พริกอะ
เลือกไปเลย
เอาพริกอะ
ใบมะกรูดใส่ลงไปให้มันหอมๆไปเอามา
พริกอะพ่อ
นี่ ใส่ไปชอบกี่ใบใส่ไป ให้มันหอม
เอาพริกแบบไหนพ่อ
ๆอะไรก็มา
พริกแห้งได้ไหม
ได้ได้อ่ะ หั่นตะไคร้ไอ้หั่นอ่ะ
ขอพริกแห้ง
ตะไคร้ ข้าวคั่วมาทำน้ำจิ้ม อืม ใส่เข้าไป วางนี่ก็เป็นพริกข้าวคั่ว นี่เป็นมะนาวมะนาวลูกโตๆมะนาวเราทำน้ำจิ้มแล้วถ้วยเล็กมาครับ
สีมันเหมือนมะนาวฝรั่งเลย
ใช่ เดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่เข้าไปเครื่องเคียงให้มันหอม เติมน้ำหน่อยครับพี่พัด เติมน้ำอีกนิด
บ่ได้กินน้ำแล้ว
เติมน้ำอีกนิดอ่าเติมลงไปไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอ่าเติมน้ำนิดนึง นี่เป็นผู้ช่วยนะครับพี่พัดนะครับผม อีกนิดนึงอีกนิดพอ พอแล้ว ฝามาปิด รอน้ำเดือด
ได้อยู่ไหน
ยังไง ฝามา เอาน้ำมานี่เออ ฝามา นี่ก็พับ ไหนเก้าอี้พับสีเขียวๆเราอยู่ไหนเฮ้ยลองครับ โอเค ทำงานอยู่ เอาไปเอาเก้าอี้เก้าอี้สีเขียวมา ผมจะพาทำน้ำจิ้มทีนี้ เดี๋ยวรอระหว่างที่รอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาทำ น้ำจิ้มกันก่อน น้ำจิ้มก็มีอะไรมากก็มีถ้วยแอล แล้วก็ใส่พริกเอาน้ำปลาไหนครับผม ใส่พริกนิดหน่อยเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะตามความชอบ ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับมันจะได้หอมๆ ใส่น้ำปลา ใส่ไปเลยครับ
เกี่ยง
ใส่น้ำปลาไปเลยครับ ตามด้วยมะนาวครับมะนาว มะนาวลูกใหญ่ปลูกเองนะครับที่บ้าน ใส่ไปเลย แต่เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากเอาช้อนมาครับลูกพี่ นี่น้ำจิ้ม ไม่ใช่เรื่องยากเลยทำน้ำจิ้ม อร่อยแล้ว ง่าย น้ำจิ้มพริกข้าวคั่วมะนาวน้ำปลา เดือดย่าง โอเคปล่อยหม้อเดี๋ยวระหว่างรอหม้อที่เดือดแล้วก็ หั่นผักก่อน เอาเท่าที่มี
ลืมใส่พริกลงไปในนั้นด้วย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเท่าที่มี ใส่ใบมะกรูดก่อน ใส่ไปหน่อย ใส่นี่อีก ลกเอาลงก่อนนะครับลก ล่างก่อน น้ำปลาเอาลงล่างก่อน พริกข้าวคั่วลงล่างก่อน จิ้มนี้อร่อยไหมน้ำจิ้มเรา
ชิมเลย
ต่อไปก็ เนื้อเตรียมมาแล้วครับเนื้อ เราทำเป็นแพ็คแพ็คเป็นถุงๆไว้ ไปกินก็เทได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผัก มีอะไรบ้างโหระพา ถ้ากินโหระพาอยู่ใช่ไหม
ฮะ
กินโหระพาอยู่ใช่ไหม โหระพาไปใส่ แล้วก็นี่ผักกาดอะไรเนี่ย
ฮะ
ผักกาดได้หน่อย กะหล่ำกินไหมครับ อืมเฮ้ยพัดกินกะหล่ำไหมครับกะหล่ำกินไหม
ไม่กิน
ฮะ กินไหม
ไม่กิน
อ่าไม่กินก็ไม่ต้องหั่น เปลือง <laughs> วุ้นเส้นกินไหมวุ้นเส้น
ฮะ
วุ้นเส้น
เส้น
เนี่ย กินไหม นี่ก็วุ้นเส้นแพ็คเดี๋ยว
เย็น
เอาสักหน่อยหนึ่ง หยิบเลย ล้างขยะหน่อย อ่าเอานิดนึง ใส่จานเลย หอมไหมพัด นี่เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ ไปเก็บเข้าตู้ เสร็จแล้วไปเลย ไปเลยเคลียร์ออกไม่ได้ไม่รก นี่ครับง่ายๆผักเราก็มีอะไรบ้างแค่นี้แหละมีเนื้อแล้วก็มีวุ้นเส้น รอลงหม้อ รู้แล้วโอ้โห เอาพริกอะไรมาใส่อ่ะ เดือดแล้ว นี่วางตรงนี้เหมือนเดิม
ไหนพริก
จับดีๆอ่ะจับดีๆโอ้โหเดือดแล้วพี่น้องได้ที่แล้ว ต่อไปไอ้เนื้อเนี่ยเราหั่นเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้นะครับเนื้อเรานี่เป็นเนื้อวัว โคย่างคำ อ่ะเทใส่ถ้วยเลย นี่ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ ชุดหนึ่งนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อืม
นี่ มีรสดีเอารสดีมา รสดีครับ ลงมา นี่แหละ
ถือทำไมบี ถือทำไม
เติมรสดีซะหน่อย อ๋อ ไปนั่งนี่ อ่า นั่งเลยเอาเลยเอาชิมพี่พัดลองก่อน พริกอยู่นี่พริกใส่ไหน พริกใส่เหรอ ไม่ไม่เผ็ดเหรอ พอนะ นี่ไงน้ำจิ้มเรามีอยู่แล้ว
คน
ไปไหนนี่ก็ต้องถือ
อ่ะมาลองดูนะ
ลองกิน
ลองดู ดูพี่น้องโอ้โห แว่นใหญ่ๆเลยนี่ดูนะ สะดุ้งไหม นี่ลวกมาเลยครับสะดุ้งไหม โอ้โหสะดุ้งเลย นี่นะ แซ่บ
ใส่พริกอีกนิดนึงดิ
แซ่บนะ จิ้มจิ้มดิลอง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 จิ้มดิ อ้าม
เอาพริกมาพ่อ พริกมา
อืม แซ่บแซ่บ
พ่อพริกมา
เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
เฮ้ยพอแล้วใส่เยอะมันเผ็ด
ใส่อีกนิดนึง
พอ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  เผ็ดอย่างแรง
แล้วพ่อไปจิ้มน้ำจิ้ม
อีกคำหนึ่งนะ สะดุ้งสะดุ้ง
ก่อนนิดนึง
อ่าเดี๋ยวนะจิ้มนะจิ้มจิ้มนะจิ้มนะ อ้าว แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง มาเริ่มมากินด้วยกันครับ สูตรง่ายๆให้กินเองที่บ้านนะครับเด้อเดี๋ยว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน จังไดกะไปเฮ็ดกินได้เลยง่ายๆเอาของเหลือในตู้แล้วมาเฮ็ดโลด เขาเรียกเมนูอะไรครับพี่พัฒน์
อืมจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอะไรครับ
จิ้มจุ่มเนื้อ
เนื้อเนื้อโคขุน อ่ะบ๊ายบายคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ นี่ครับนี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วพริก แล้วก็เนื้อที่เราหั่นไว้นี่ก็น้ำ เดี๋ยวมาดู สะดุ้งสะดุ้งพอ กำลังหวานหวาน จิ้มกับน้ำจิ้ม
ใส่รสดีอีกนิดนึงนะพ่อ
ลงถ้วย ลงถ้วยแล้ว ผักแกมนิดนึง อืมผักแกมนิดนึง
ใส่รสดีอีกนิด
อืม